สกอร์ปิน่าพากองทัพสัตว์ประหลาดสุดสยองมากับเธอด้วย พวกมันมาจากทุกทิศทุกทางเลย ระวัง ใยพวกนี้สามารถลดความสามารถในการตอบสนองลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ฉันไม่แน่ใจเลยว่าเราจะสามารถรับมือพวกนี้ได้หมดไหม ถึงแม้ว่าจะมีก็อดซิลล่าอยู่เคียงข้างเราก็ตาม โอ้ ต้องมีคนโทรหาบริษัทกำจัดแมลงแล้วล่ะ พวกแกมาไกลจากโลกของแกนัก Power Baby มาไกลมาก แค่เพื่อตาย โยนพวกมันขึ้นกันเถอะ ยิงเคเนียเรเซอร์ แล้วก็ซิล่าก็กำลังยิงลำแสง เอ่อ ออกจากปาก เหมือนกับก็ซิล่าสัมผัสได้ว่าเรากำลังจะทำอะไร อย่าแน่ใจนัก ก่อนหน้านี้กิ้งก่าตัวใหญ่นี่เพิ่งพยายามจะฉีกเราเป็นชิ้นๆ และเมื่อก็ซิล่าและ Power Ranger ดูเหมือนว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝั่งได้เปรียบได้ ก็ทำให้ลิต้านั้นโมโหเป็นอย่างมาก อย่าปล่อยให้พวกมันสู้ได้สกอร์ปิน่า จัดการพวกมันให้หมด เร็ว กลับเข้าไปซะเจ้าแมงมุมยักษ์ ล้อมพวกมันไว้ ไม่พวกมันสู้กลับได้ สกอร์ปิน่าพยายามจะควบคุมบังคับให้คุมองกากลับไปโจมตีใส่พวก Power Ranger แต่คุมองกากลับหันมาเล่นงานสกอร์ปิน่าแทน เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมแมงมุมของเจ้าถึงกลับมาโจมตีสกอร์ปิน่าของข้าล่ะ ฉันบอกคุณแล้วลิต้า สัตว์ประหลาดที่เราเรียกมาไม่สามารถควบคุมได้ พวกโง่ นี่ไม่ความเคารพความเป็นผู้นำของข้าเลย บ้าเอ้ย ไม่แปลกใจเลยที่เอ็กเซเลียจะไม่สามารถพิชิตดาวเคราะห์ที่น่าสังเวชนี่ได้ พวกมันไม่ยอมทำตามคำสั่งเลย ก็อดซิลล่าและ Power Ranger สามารถค่อยๆกำจัดสัตว์ประหลาดได้ทีละตัว เอาละ มากำจัดแมลงกันเถอะ หากข้าต้องถูกทำลาย ด้วยความมืดมิด ก็ขอให้เป็นก็อดซิลล่าที่เป็นคนพิชิตข้าได้ ไม่ใช่พวกเรนเจอร์ที่น่าสังเวชพวกนี้ เอ้ย นี่มันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ เจ้าเอาสัตว์ประหลาดของเจ้าออกมาอีก สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุด ความพยายามที่ไร้ประโยชน์ ฉันจะไม่เรียกสัตว์ประหลาดมาเพิ่มแล้ว การเรียกมอนสเตอร์ซีโร่ออกมา โดยไม่แน่ใจว่าจะสามารถเอาชนะการต่อสู้นี้ได้ไหม มันบ้าสิ้นดี คุณทำเกินไปแล้วลิต้า ทำเกินไป ข้าจะให้ดูว่าอะไรคือการทำเกินไป และเมื่อสั่งพวกเอ็กซิเลียนไม่ได้ ลิต้าก็สั่งให้โกด้าทำการยึดอำนาจในการสั่งการในทันที โกด้ายึดอำนาจซะ ได้เวลาสักที ฟินเซอร์ มาดูกันซิว่าตัวที่เลวร้ายที่สุดของพวกเอ็กเซียนคือตัวอะไร ได้ขอรับจักรพรรดินีของข้า แม้ว่าข้าจะคิดว่าสัตว์ประหลาดของเราดูพึ่งพาได้มากกว่าก็ตาม อ๋อ นี่ยังไงล่ะ และเมื่อฟินเซอร์กดปุ่มเรียกสัตว์ประหลาด สัตว์ร้ายที่น่ากลัวที่สุดก็ปรากฏตัวออกมา ดูขนาดนั้นสิ มันใหญ่กว่าก็อดซิลล่าอีกนะ รักษาความสงบไว้เพื่อน เราเอามันลงได้นะ ฉันจะรู้สึกดีขึ้นกว่านี้ถ้ามีไดโนเสาร์อยู่ข้างๆเรา เราต้องคู่แหละคิม นี่น่ากลัวมาก ใช่แล้วใช่แล้วนี่มันปีศาจชัดๆมันถูกเรียกว่า คิงกิโดรา และขณะที่กำลังอึ้งกับขนาดของมันอยู่นั้นคิงกิโดราก็โจมตีใส่ก็อดซิลล่าและไดโนเมกาซอร์สในทันที โว้ อะไรกันเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นลำแสงแรงโน้มถ่วงสูง การควบคุมไม่ตอบสนอง มาสโตดอนชิล ทันเวลาพอดี แต่การควบคุมมันรวมไปหมดแล้ว แล้วเมื่อตั้งตัวได้ พวกเรนเจอร์ก็บังคับให้ไดโนเมกาซอร์พุ่งเข้าโจมตีคิงกิโดราเราไม่สามารถรับแรงโจมตีได้อีกแล้ว ใส่ทุกอย่างที่เรามีเรนเจอร์ มาจัดการพวกมันทั้งสามหัวพร้อมกันเลย แต่แล้วพวกเขาก็ถูกคิงกิโดราจับตัวขึ้นไปในอากาศ ก่อนจะถูกโยนลงมาในทะเล เดี๋ยวก่อน ต้องว่ายน้ำแล้ว เราต้องหาวิธียืนขึ้นอีกครั้งก่อนที่แต่ก่อนที่จะหาวิธียืนได้ ก็ถูกคิงกิโดราเล่นงานซ้ำอีกครั้ง ระหว่างที่คิงกิโดรากำลังสนใจพวก Power Ranger อยู่นั่นเอง ก็อดซิลล่าก็ยิง Atomic Breath ใส่มัน และสัตว์ร้ายทั้งสองก็เข้ามาล้มลันพันตูกันทันที และด้วยขนาดที่ใหญ่โตมากกว่าคิงกิโดร่าก็เป็นฝั่งได้เปรียบและสามารถใช้หางรัดก็อดซิลล่าได้ ดูสิคิงกิโดร่ากำลังบดขยี้เมกาซอร์สได้แล้ว แล้วมันกำลังดูดพลังจากก็อดซิลล่า มันเป็นภาพที่สวยงามจริงๆแต่ในขณะที่ลิต้ากำลังยืนสะใจอยู่ในยานอยู่นั่นเองคิงกิโดร่าก็หันมาโจมตีใส่ยานของพวกเอ็กเซเลียน เอออะไรกันเนี่ยทำไมกิโดร่าถึงโจมตีใส่พวกเรา ฉันเตือนคุณแล้วสัตว์ประหลาดนี่มันคุมไม่ได้ บริเวณห้องขัง โว้ มีอะไรชนยานอย่างแรงเลย อ่ะประตูนั่น อะไรก็ตามที่ชนยานมันทำให้ระบบล็อกเสียหาย ตอนนี้เป็นโอกาสของฉันแล้ว เฮ้อ นี่ฉันต้องตามหาในพลังของฉันให้เจอและฉันก็จะสามารถไปหาคนอื่นๆได้ ขอบคุณนะเพื่อนฉันถูกขังอยู่ในห้องขังนี่นานเกินไปแล้ว ฉันต้องการเพียง การฝึกฝน สักเล็กน้อย เวลานี้คิงกิโดราได้โจมตีไปทั่วโดยไม่สนใจแล้วว่าใครอยู่ฝั่งไหน น้ำเข้ามาแล้ว การควบคุมไม่ตอบสนอง เปิดการทำงานของพลังงานอีกรอบหนึ่ง สัตว์ประหลาดนั่นกำลังวนเวียนอยู่กับเรา เหมือนแร้งบินเหนือซากสัตว์เลย นั่นจะเกิดขึ้นได้แน่ๆถ้าเราไม่สามารถทำให้เมกาซอร์สกลับมาเคลื่อนไหวได้ ระบบป้องกันล้มเหลว อาวุธหยุดทำงาน เตรียมตัวไว้มันมาแล้ว Godzilla และเมกาซอสเสร็จไปแล้ว เร็วเข้าฟินเซอร์ รีบส่งกิโดล่ากลับไปยังที่ที่มันจากมา องค์จักรพรรดินี้ข้ากลัวว่าข้าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เมื่อเป็นเช่นนั้นก็อดซิลล่าจึงต้องกลับไปหาพวกเอ็กซิเลียนอีกครั้ง อย่างงอนหน้านี่ยานของพวกเจ้านะ ถ้าไม่อยากให้มันถูกทำลายก็ต้องช่วยพวกเราสิ โอ้ ฉันคิดว่ายานของคุณกำลังจะล่ม คุณไม่ควรกังวลเกี่ยวกับการขังผม มากไปกว่าการรักษาชีวิตตัวเองหรอกนะ ฉันไม่สนใจจะจับคุณเป็นนักโทษทอมมี่โอลิเวอร์ คุณไม่เหรอ ภารกิจพิชิตโลกนี้มีราคาแพงเกินไป โดยเฉพาะตั้งแต่ลิต้ามาถึง ฉันให้คุณเป็นอิสระและมอบสิ่งนี้ให้กับคุณ ไปช่วยเพื่อนของคุณ และหาทางกลับไปยังมิติของคุณซะ power coin ของฉัน คุณรู้ไหมว่านี่หมายถึงอะไร ถึงเวลาแปลงร่างแล้ว ขอบคุณมาก อย่าขอบคุณข้า เรายังคงเป็นศัตรูกัน เป้าหมายของเอซิเลียนยังคงเหมือนเดิม โลกนี้จะต้องถูกพิชิต นี่มันยุ่งยากนะ ก็คงงั้น เช่นเดียวกับการพยายามช่วยเหลือเพื่อนๆของคุณ คุณยอมจ่ายไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม และนั่นเป็นนิสัยของคุณ เร็วเข้า ส่งกิโดล่ากลับบ้าน ไม่มีอะไรทำงานเลย ดูเหมือนว่าระบบ teleport ของเราจะมีปัญหา ใครเป็นคนต้นคิดเรียกเจ้าสามหัวนี่มานะ ส่งข้าไปสู้กับสัตว์ประหลาดนั่นลิตา ข้าจะหั่นมันเอง และข้าจะใช้หนังสีทองของมันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับเกราะของข้า เป็นไอเดียที่ไม่เลว ฟินเซอร์ เจ้ายังมีสัตว์ประหลาดอีกเท่าไหร่ ยังมีอีกนิดหน่อยราชินีของข้า ส่งพวกมันไป ส่งไปทุกตัว เราจะแสดงให้ไอ้สัตว์ประหลาดสามหัวจอมกบฏนี่รู้ว่ามันไม่ควรมาเหยียบกับริต้าดิพัสซ่า ในขณะที่คิงกิโดล่ากำลังโจมตีใส่ยานบินอยู่นั้น ก็มีบางอย่างพุ่งเข้าโจมตีจนมันร่วงสู่พื้น โจมตีเพื่อริต้า ไอ้นี่ดูไม่เห็นเก่งเลย ข้าไม่เห็นว่าทำไมต้องไปสนใจมันด้วย มาสอนให้มันรู้ว่าห้าหัวย่อมดีกว่าสามหัว เยียนโอชา เตรียมตัวให้พร้อมที่จะถูกทำลาย อ่า ค่อยดีขึ้นหน่อย คิงกิโดรา เฮ้อ เดี๋ยวแกก็จะพ่ายแพ้ต่อสัตว์ประหลาดของข้า และโลกนี้ก็จะเป็นของข้า และหลังจากนั้น ด้วยมณีพหุจักรวาล ไม่อาจเดาได้เลยว่าข้าจะเอาชนะโลกอื่นได้อีกมากขนาดไหน
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.